ตั้งแต่ตี 2แล้วก็จะกลับประเทศไทยแล้วหลังจากการแข่งเสร็จก็จะเดินทางกลับก็
อืม
ตื่นมาก็ มาเช้าที่สนามบินนะนั่งรถประมาณสัก
เตียงเตียงเตียง
2ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าๆ
แต่ก็ดีรวมตัวกันเงี้ยดี
แล้วก็ รอการที่จะเช็คเอาท์ แล้วก็ได้กินข้าวบ้างได้กินน้ำแล้วก็
ง่ายดี
รอเดี๋ยวก็แต่งตัวนิดหน่อยครับ เพื่อให้ดูเรียบร้อยว่าคนขายก็แต่งตัว ดูดีครับผมการใส่ถุงเท้าของผมก็เนี่ยครับอย่างที่เห็น ก็จับนิดๆหน่อยๆคือใช้นิ้วสิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตก็ได้จับแล้วก็งัดๆเพื่อให้มันเข้าไปใน เท้าเพื่อให้ดูดี นี่นะครับการแต่งตัวของที่การใช้เท้านะครับ ครับผมนี่ใส่นี่นิดหน่อย แล้วก็
น้องแมนยูเจอไบรตัน
ครับผมแต่ว่ารองเท้าก็คือเราต้องกางให้พอดีกับเท้าคิดว่าสวมได้ง่ายที่สุด
ได้อยู่มั้ง
เพื่อความสะดวกโดยไม่ต้องพึ่งพา
เจอเวสต์แฮม
เพื่อนๆหรือว่าโค้ชที่จะต้องช่วยใส่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ